สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศิรานีจุฑปมา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษาและประชาชนจำนวนกว่า ห้าร้อย คนน้อมนำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดธรรมธีราราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์และจัดพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ เพื่อเป็นการสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการทำบุญทอดกฐิน และเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษาเกิดความรักความหวงแหนในวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม อีกทั้งยังเป็นการสนองต่อพันธกิจของมหาวิทยาลัย ในการทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ซึ่งพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในปีนี้ มียอดจตุปัจจัยถวายวัดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท